ตอนนี้เจ๊เหมยก็นอนพักเอาแรงนะครับ เหมือนว่าจะเหนื่อยนะครับแล้วก็เจ็บท้องอย่างหนักนะครับตอนนี้ เราก็เฝ้าระวังอยู่ห่างๆนะครับ ตอนนี้ เวลาตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆนะครับจะเข้าแปดโมงแล้ว เราก็เฝ้าระวังอยู่ห่างๆนะครับ ให้เจ๊เหมยเฝ้านอนอยู่นู่นครับ ก็ดูหน้าตาก็น่าจะเจ็บน่าดูครับก็คงจะเหมือนคนเราเนี่ยมั้งครับ คงจะเจ็บน่าดูนะครับ ก็สงสารมากครับผมเห็นภาพนี้แล้วเป็นไงสงสารเขา เป็นห่วงเขามากครับตอนนี้พูดตรงๆเป็นห่วงมาก เห็นอาการเขาน่าเป็นห่วงมากครับผมก็เป็นห่วงมากด้วย เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้หลับทั้งนอนทั้งคืนนะครับ ผมเป็นห่วงเจ๊เหมย ตื่นมา ไม่ได้หลับได้นอนแต่เมื่อคืนครับ นะครับนอนนอนพักนานนะครับนอนพักนานมากหนึ่งนาทีผ่านไปแล้ว สงสัยจะเหนื่อยครับ เพราะว่าไม่ได้นอนทั้งคืนครับเบ่งทั้งคืนเลยครับ ก็หวังว่าให้ออกมาเร็วๆนะครับหวังว่าออกเร็วจะได้มีแรงนะครับ สงสารเจ๊เหมย ผมอยากให้ออกมาเร็วๆนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ก็มีแต่เอากำลังใจช่วยครับครับเบ่งนะครับเบ่งแล้ว นะครับ นู่นครับ ลุกได้ทีนิดครับโอ้ยโอ้ย เนี่ยครับ นอนลุกนอนลุกนี่ครับ อาการน่าเป็นห่วงมากครับ ตอนนี้ช่องคลอดก็บวมแล้วครับบวมแล้ว นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ขอให้เจ๊เหมยออกมาอย่างปลอดภัยนะครับ ผมก็หวังเช่นนั้นขอให้บุญกุศลที่ผมเคยทำ โดนบันดาลให้เจ๊เหมยคลอดลูกออกมาอย่างปลอดภัยนะครับ ขอให้เป็นเช่นนั้นด้วยเถิดครับ นี่ครับอาการเจ๊เหมยตอนนี้ อยู่ประมาณนี้ครับ เออ เนี่ยครับผม เบ่งจะออกหน่อยไม่ออกหน่อยครับออกมาก็เข้าไปคืนนะครับ ก็นอนพักเอาแรงลุกขึ้นมาเบ่งครับเนี่ยครับ แล้วก็จะเบ่งนะครับจะเบ่งอีก ยกหางแล้วก็จะนั่งเบ่งนะครับดู นะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บเนี่ยเบ่งนะครับ เบ่งนะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ นะครับเมยเมยสู้ๆลูก สู้นะเมยนะสู้ๆครับ เนี่ยครับเจ๊เหมยของเรา อยู่ประมาณนี้ครับ อาการอยู่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ เบ่งจนหมดไส้หมดพุงแล้วครับ แรงจนจะหมดแล้วครับ ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ช่วยด้วยครับ ช่วยผ่านพ้นตรงนี้ไปให้ได้ ผมรู้สึกว่าผมสงสารเจเมยมากตอนนี้ อยากให้เขาคลอดง่ายๆนะครับอยากให้เขาคลอดง่ายๆนะครับเจเมย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ